ตะวันหลับตาท้องฟ้าก็ทาสีดำ
จริงๆตัวผมก็อยากจะมีอะไรแบบนี้เหมือนกัน
และสิ่งที่ฉันต้องทำ
มันก็เป็นวันที่เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะได้ดอกไม้ผู้ชายส่วนใหญ่อาจจะมองข้ามตรงนี้ไปเยอะ
เป็น ประจำคือคิดถึงเธอ
เราก็อยากจะแบบเออทำในสิ่งที่รู้สึกว่า
ใจฉันเหมือนนกคอยบินไปนอกหน้าต่างเสมอ
ผู้หญิงทุกคนน่าจะชอบ นะเราเราเป็นผู้ชายเรายังชอบลูกโป่งนะ ยังชอบสิ่งที่เป็นเรื่องของความรู้สึกเรื่องของเอ่อการเซอร์ไพรส์ต่างๆ
ไปบ้านเธอ
ก็บอกเออก็สวยนะเยอะดีอะไรเงี้ย
เธอคงหลับแล้ว
น้อยไปหรือเปล่าน้อยไปหรือเปล่า
ไม่รู้อะไรบ้างเลย
ผมก็ผมก็ไม่รู้ครับว่าจำนวนมันต้องแค่ไหนไงก็คุยกับทางร้านครับเขาก็จะแนะนำว่าจะมีรอยนะครับมันจะมีแบบ
ว่ามีใครเขาแอบเผยความในใจเป็นตัวหนังสือ
แบบอยู่ที่พื้น
ถ้อยคำว่ารักฉันเขียนให้เธอโดยไม่หารือ
มีรอยติดเพดานนะครับอะไรเงี้ยผมก็ แล้วครับเราเป็นผู้ชายเราก็ต้องเป็นฝ่ายที่ต้องทำคะแนนไปเรื่อยๆแต่ส่วนว่าน้องเขาใจแข็งหรือเปล่าเนี่ย
บางครั้งฉันยังฝึกปรือ บอกรักเธอหน้าตู้กระจก
มันก็ขึ้นอยู่ที่เราครับว่าเราทำดีพอหรือเปล่า ใช่ครับก็พิเศษคิดว่าพิเศษไหมล่ะครับ
เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม
อ๋อยังยังเลยครับผมแค่จริงๆแค่แค่แค่ลงรูปก็เซอร์ไพรส์แล้วครับ
แล้วเมื่อไรหนอฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึงเธอเสมอ อยากบอกรักเธออย่างเป็นทางการแต่ไม่กล้าพอ เรื่องราวความรัก ลงเอยจะยิ้มหรือเศร้า ฉันก็ไม่อาจเดาคิดมากไปก็กลัวเป็นทุกข์ มากขึ้นทุกวันรักฉันเหมือนเหรียญที่หยอดกระปุก ฉันมีความสุขแม้เป็นแค่คนที่แอบรักเธอ
ใช่ครับก็พิเศษคิดว่าพิเศษไหมล่ะครับ ก็เหมือนกับว่า เราก็อยากอยากอยากทำคะแนนไปเรื่อยๆครับ อ่า
เธอเป็นแฟนฉัน
ครับเรื่อยๆครับ พยายามพยายามติ๊กไปเรื่อยครับ
รู้ตัวบ้างไหม
คือด้วยตัวเบลกับพี่เขาคือเหมือนค่อนข้าง
แล้วเมื่อไรหนอฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ
คุยกันไปในทิศทางเดียวกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึงเธอเสมอ อยากบอกรักเธออย่างเป็นทางการแต่ไม่กล้าพอ เรื่องราวความรัก ลงเอยจะยิ้มหรือเศร้า ฉันก็ไม่อาจเดาคิดมากไปก็กลัวเป็นทุก มากขึ้นทุกวันรักฉันเหมือนเหรียญที่หยอดกระปุก ฉันมีความสุขแม้เป็นแค่คนที่แอบรักเธอ มากขึ้นทุกวันรักฉันเหมือนเหรียญที่หยอดกระปุก ฉันมีความสุขแม้เป็นแค่คนที่แอบรักเธอ
นี้สรุปเวียกับเบลล่าเนี่ยเขาก็เป็นแฟนกันแล้วจบ
อืม อ่าอ่าอ่าโอเค
กูจะกินเข้าไปด้วยเนี่ย
<laughs>